สวัสดีครับ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะมาคุยกันดีกว่า อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศแบบ talk อะไรแบบคุยแบบเหมือน เพื่อนเล่าสู่กันฟังอะไรประมาณนี้ดีกว่าครับสำหรับคนที่เป็นแฟนดูช่องผมมาโดยตลอดนะครับคือผมอยากจะบอกว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ยเวลาเพื่อนๆอาจจะได้มีโอกาสได้ดูการ์ตูนทางสตรีมมิ่งที่ว่าถูกลิขสิทธิ์บ้างอะไรบ้างครับ คือผมอาจจะพอเข้าใจแบบ อะไรหลาย ๆ อย่างขอบเขตนะอย่างเพื่อนๆน้องๆทุกคนที่ยังชอบดูการ์ตูนแบบไม่ถูกลิขสิทธิ์อะไรเงี้ยผมเข้าใจนะเพราะว่าอย่างเราเองเนี่ยมันก็แบบเป็นมนุษย์ธรรมดาปุถุชนใช่ไหมครับที่แบบอาจจะมีแบบความเทาๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ด้วยข้อจำกัดอะไรหลาย ๆ อย่างที่ทำให้แบบเราอาจจะไม่สามารถดูแอนิเมชันในบางเรื่องได้เนี่ยเราจะมาพูดถึงหัวข้อเรื่องนี้กันครับคลิปนี้อาจจะเป็นแบบการแบบพูดคุยสนุกๆดีกว่านะอาจจะไม่ได้แบบสาระทางการมากเลยนะคือถ้าผมให้พูดไปแล้วเนี่ยแต่ละปีแต่ละปีแอนิเมชันที่เราดูในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องเนี่ยมันมี
เฉลี่ย 200 กว่าเรื่องขึ้นไปต่อปีเลยนะครับ
ก็หมายความว่าแต่ละปีที่เราดูที่ผ่านๆมาเนี่ยมันอาจจะมีการ์ตูนที่มันมีลิขสิทธิ์ที่บ้านเราได้ดูบ้างแล้วก็อาจจะไม่ได้ดูบ้างนะครับก็มันเลยเป็นหัวข้อที่ทำให้ผมแบบอยากจะมาคุยกันว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยเราอยากจะดูการ์ตูนเรื่องนึงเนี่ยแล้วมันไม่สามารถหาดูได้เราจะทำยังไง มันทำให้ผมนึกถึง ไอ้หนังเรื่องนึงก่อนนะครับอย่างผมช่วงนี้นะผมอาจจะติดการ์ตูนเรื่องฝากใจไปถึงเธอใช่ไหมครับอาจจะเป็นการ์ตูนแบบแนวผู้หญิงน่ารักน่ารักเป็นความรักแนวมัธยมเนี่ยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากหาข้อมูลเนี่ยว่าเฮ้ยเรื่องการ์ตูนเรื่องนี้มันเคยมีภาพยนตร์มี live action อะไรไหมไอเราก็ควานหามาโดยตลอดนะว่าเฮ้ยเราอยากดูแบบภาพยนตร์ในเวอร์ชั่นเก่าเลยครับตอนนี้เนี่ยเหมือนถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะเป็นแบบซีรีส์ live action ฉายในทางสตรีมมิ่งของ Netflix ไง แต่ว่ามันเคยเป็นแบบเป็นภาพยนตร์อ่ะภาพยนตร์ที่มันเคยแบบปล่อยเป็นหนังลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันเคยฉายใน DVD อะไรเงี้ยแล้วมันผมหาซื้อไม่ได้จริงๆครับคือต้องยอมรับว่ามันหาซื้อไม่ได้ แล้วมันทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงวะมันก็ต้องใช้วิธีตามช่องทางธรรมชาติไงว่าจะหาดูภาพยนตร์เรื่องนี้ได้ยังไง ก็ปรากฏว่าพอเราไป search เนี่ยมันก็ไปเจอใน สตรีมมิ่งเจ้าหนึ่งครับที่เป็นสตรีมมิ่งลิขสิทธิ์เนี่ยที่ชอบเอา แอนิเมชันการ์ตูนน่ะหลายเรื่องมากๆในการทำ LC ใช่ไหมครับแต่ว่า มันจะมีแบบมันจะสามารถปล่อยให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถอัปโหลดไฟล์ลิขสิทธิ์อะไรก็ได้แบบก็ต้องทำใจเข้าไปดูนะแต่ว่าภาพอาจจะไม่ได้แบบละเอียดเหมือนเป็น master มากครับแต่ว่าเราก็พอดูได้แหละ ดังนั้นนะผมถึงได้แบบอยากจะคุยกันนะว่าเฮ้ยคลิปนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะดูการ์ตูนเรื่องเก่าๆมันจะต้องทำยังไง สิ่งที่ต้องทำเลยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะพอรู้หรือไม่รู้อยู่บ้างว่าการ์ตูนที่เราดูแบบละเมิดลิขสิทธิ์เนี่ยอาจจะดูแบบทางแบบการ์ตูนออนไลน์หรือว่าแอนิเมชันการ์ตูนออนไลน์ที่เราจะเห็นแบบพวกที่มันจะมีแบบแฝงการพนันอะไรพวกนี้ คือไอ้นั่นผมไม่เท่าไหร่นะมันจะเป็นการที่หาดูได้ง่ายแต่วิธีหนึ่งที่แบบคนอยากจะดูการ์ตูนมากๆนะก็อาจจะชื่นชอบในการเก็บไฟล์ด้วยมันก็คือพวก bittorrent นั่นเองนะครับ อย่าง bittorrent เนี่ยหรือพูดง่ายๆคือการโหลดบิตอ่ะมันต้องบอกก่อนนะว่าแต่ละคนเนี่ยเวลาดูการ์ตูนเนี่ยมันจะมีคนอยู่2ประเภทคือดูแล้วดูเลยนะครับแล้วก็อีกประเภทนึงคือดูแล้วอยากจะเก็บไฟล์อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับถ้าเราอยากจะเก็บไฟล์เนี่ยมันผมว่าหลายคนอาจจะพอเป็นนะที่แบบว่าเฮ้ยการ์ตูนเรื่องนี้เราประทับใจอยากจะหาเก็บไว้อาจจะซื้อพวกฮาร์ดดิสก์ external พวกนี้ไปหาเก็บไฟล์หา download ถ้าจะพูดถึงการ์ตูนอย่างผมจะยกตัวอย่างมาประมาณสัก3เรื่องแล้วกันนะครับที่แบบว่า เป็นการ์ตูนดีหนังสือการ์ตูนดังแล้วก็ทำเป็นแอนิเมชันแต่ปรากฏว่าไม่สามารถหาดู LC แบบในบ้านเราแบบถูกกฎหมายได้อย่างการ์ตูนเรื่องแรกที่ผมอยากจะแนะนำเลยนะครับคือ อย่าง Prison School อย่างเงี้ยเรารู้อยู่แล้วครับว่าเป็นการ์ตูนแนวแบบเป็นแนว sex comedy แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการ์ตูน LC โดยทางหนังสือของ First Page Pro ใช่ไหมครับไอ้นี่ก็ถือว่า เป็นหนังสือการ์ตูนที่แบบว่าโหลายเส้นโคตรสวยเลยโรงเรียนคุกนรกเนี่ยคือเขาได้ทำ LC มาตั้งแต่ปี 2015 แล้วนะครับก็พูดได้ง่ายว่าเกือบ8 ปีได้ครับ8 ปีในบ้านเราไม่มี LC anime เลยหรือผมก็อาจจะจำไม่ได้นะว่ามันมี LC บ้านเราหรือเปล่านะครับ ก็บอกตามตรงนะว่าคนที่จะหาดูการ์ตูนเรื่องนี้มันพูดค่อนข้างยากลำบากจริงถ้าเราไม่ดูทางช่องทางธรรมชาตินะครับก็คือแบบดูการ์ตูนออนไลน์เราก็อาจจะดูแบบพวก fansub แล้วก็วิธีสุดท้ายคือเป็นการโหลดบิตต้องบอกเลยว่าการโหลดบิตเนี่ยผมว่าเพื่อนๆน้องๆหลายๆคนอาจจะไม่น่าจะเกินความสามารถในการหาข้อมูลเรื่องการโหลดบิตนะครับอย่างการ์ตูนต่อมาที่เราอยากจะแนะนำนะครับก็คือแฟนผมเป็นสาวแกวเนี่ยผมต้องบอกเลยนะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันเคยมี LC โดยทางสตรีมมิ่งอย่าง Netflix ใช่ไหมครับมันจะเป็นแบบแนวแบบฮาเร็ม romantic comedy อะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วก็พูดได้ง่ายว่าเมื่อประมาณปี 2017 สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ครับมันก็มีการ LC ไปแล้ว แล้วตอนนี้คือใครที่อยากจะดูเนี่ยมันก็ไม่สามารถดูได้แล้ววิธีช่องทางต่อมาที่จะดูนะครับมันก็คือ ดูทางช่องทางแบบออนไลน์แล้วก็อีกช่องทางนึงก็คือแบบทางโหลดบิตอย่างเงี้ยคือผมถึงได้บอกว่าเฮ้ยบางทีแบบเราอาจจะคนที่แบบเป็นคนที่ชอบดูแอนิเมชันจริงเนี่ยเราอาจจะหนีคำว่าโหลดบิตไม่พ้นนะครับเพราะว่าอย่างบางคนเนี่ยอยากจะดูอยากจะแบบอยากจะเก็บไฟล์ไว้ประทับใจเรื่องไหนอย่างเงี้ย ทางที่ดีคือดูออนไลน์เสร็จแล้วก็โหลดบิตแต่ว่ามันก็ต้องดูช่องทางหลายๆอย่างนะว่าคนบางคนเนี่ยอาจจะมีการปล่อยไฟล์อันนี้หรือเปล่าครับมันก็ถือว่าเป็น เรื่องที่ถือว่ายากลำบากพอสมควรเหมือนกันนะเพราะว่าการ์ตูนเก่าๆบางเรื่องเนี่ยมันก็อาจจะไม่มีการปล่อยไฟล์อะไรพวกนี้นะครับอย่างเรื่องสุดท้ายนะครับที่อยากจะแนะนำเลยนะครับว่าอย่างการ์ตูนที่แบบอยากจะหาดูแต่หาดูไม่ได้แล้วก็บางทีหาดูตามช่องทางธรรมชาติเนี่ยอาจจะหาดูไม่ได้เลยจริงๆนั่นก็คือการ์ตูนเรื่องนักซิ่งสายฟ้าครับหรือพี่น้อง Let's and Go เนี่ยแหละที่เป็นแนวแบบแนว sport racing หรือเป็นแนวแข่งรถของเล่นอะไรอย่างเงี้ย การ์ตูนเรื่องนี้ผมต้องบอกเลยนะว่ามัน มีทั้งหมด 153 ตอนนะครับแต่ว่าเราอ่ะคืออาจจะเคยได้ดูภาค 1 กับภาค 2 ใช่ไหมครับแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยการที่จะหาแบบเป็นซับไทยภาคไทยเนี่ยโดยเฉพาะภาค 2 ภาค 3 มันหายากจริงๆ ก็บอกเลยว่าเรื่องนี้เนี่ยมันตั้งแต่ปี 1996 ครับจนถึงปี 1998 ก็พูดง่ายๆว่ากี่ปีแล้วล่ะเกือบ20 กว่าปีได้แล้วนะครับเราจะหาดูการ์ตูนเรื่องนี้ได้ยังไงนะถ้าแบบคนที่ชื่นชอบมากๆครับวิธีทางธรรมชาติเลยก็คือการโหลดนั่นเองครับอย่างถ้าสมมติว่าเราจะหาดูเรื่องนี้หรือแบบชื่นชอบประทับใจในการเก็บไฟล์เนี่ยผมเคยไปเห็นไฟล์เรื่องนี้เคยเห็นนะครับที่แบบว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาโหลดกันแบบอย่างบ้าคลั่งมากๆเลยแล้วการ์ตูนในบ้านเราอ่ะพูดเนี่ยว่าการ์ตูน20 กว่าปีเนี่ย LC อ่ะไม่ต้องไปฝันหาถึงเลยครับมันไม่มีแล้วขนาดดูในสตรีมมิ่งทางออนไลน์แบบถูกลิขสิทธิ์เนี่ยมันยังไม่มีใครแบบคนไหนแบบทำการ rerun ซื้อมาเลยนะครับโดยเฉพาะภาค 2 กับภาค 3 ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยไอ้ภาคแรกเนี่ยเหมือนจะเป็นแบบช่อง 9 การ์ตูนได้มั้งครับช่อง 9 การ์ตูนที่ทำได้ทำการซื้อ LC ไปแต่ว่าภาค 2 ภาค 3 เนี่ยมัน หายสาบสูญมากๆเลยครับมันหาดูไม่ได้ทั้งกระทั่งภาคไทยอย่างที่ผมเคยเห็นข้อมูลมาเคยดูมาเนี่ยมันไม่มีการพากย์ไทยครับไม่มีการทำซับไทย fansub ก็ไม่ทำนะครับ fansub ก็ไม่ทำพากย์ก็ไม่มีดังนั้นน่ะจบเลยนะครับเราอาจจะได้ดูเพียงแค่ภาคแรกภาคเดียวแล้วตอนนี้ในตอนปัจจุบันเนี่ยมัน เท่าที่ผมเคยเห็นมานะครับไฟล์มันเป็นไฟล์ประเภทแบบ Blu-ray แล้วอะเรานึกสภาพนะครับการ์ตูนเรื่องเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ยแล้วเป็นไฟล์ Blu-ray เนี่ยคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เนี่ยหลายๆคนอาจจะต้องตามหาเก็บอีกอย่างทีเดียวครับ การที่จะตามเก็บเนี่ยถ้าเราไปดูแบบทางช่องทางออนไลน์แบบที่มันว่ามันมีเว็บพนันอะไรพวกนี้มันอาจจะแบบลำบากมากๆแล้วอาจจะมีลายน้ำอะไรแทรกๆนะครับสิ่งที่คนต้องการนะครับก็คือการที่จะเก็บเป็นไฟล์แท้มันก็ต้องไปวิธีสุดท้ายคือการโหลดบิตนั่นเองผมว่าใครหลายคนที่ได้ดูเนี่ย อาจจะมีความชื่นชอบประทับใจในการเก็บไฟล์การ์ตูนเก่าๆเราอย่าลืมนะครับว่าการ์ตูนที่มันออกมาแต่ละปีแต่ละปีเป็นร้อยกว่าเรื่องแล้วก็อาจเป็นการ์ตูนที่มันไม่ได้มี LC ในบ้านเราเลยเนี่ยแต่ว่าอาจจะมีการ์ตูนที่แบบว่าคนใจรักที่จะทำในใจรักที่จะทำซับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับสำหรับพวกแนวโอตาคุแบบแนวแอนิเมชันน่ะบางทีผมว่าการดูบิตหรือการโหลดบิตเนี่ยมันก็อาจจะเป็นการสะสมไฟล์ที่เราชื่นชอบเลยนะครับใครจะไปคิดนะครับว่าอย่างการ์ตูนเรื่องนี้เนี่ยเมื่อ5ปี10ปีต่อมาเนี่ยเราอาจจะแบ่งปันไฟล์ให้กับลูกเราเลยทีเดียวครับผมว่าดังนั้นเนี่ยใครที่อยากจะเข้าวงการโหลดบิตเนี่ย สิ่งที่ต้องมีเลยก็คือพวก external นะครับพวก external ที่แบบพวก1 เท 2 เทตอนนี้ก็อาจจะเป็น4 เทแล้วใช่ไหมครับ อะไรอย่างเงี้ยก็ราคามันก็ไม่แพงหรอกลองศึกษาดูนะครับผมว่าเพื่อนๆเราหลายคนอาจจะมีความชื่นชอบกับการ์ตูนอันที่แบบเราอยากจะเฮ้ยทำไงอ่ะเราอยากจะตามเก็บไฟล์แบบอยากจะสะสมไฟล์เรื่องนี้แล้วก็ค่อยมาดูทีเดียวหรือไม่ก็ กลัวว่า LC เรื่องนี้มันอาจจะถูกถอดออกไปในทางสตรีมมิ่งต่างๆใช่ไหมครับแล้วก็แบบเราอาจจะไม่ได้มีเวลาว่างดูแล้วอาจจะมีเวลาว่างดูช่วงประมาณสัก 3-4-5 เดือนข้างหน้าแต่ว่ามันหาดูไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยก็มันอาจจะเป็นความสมัครใจของใครหลายคนที่มีความชื่นชอบต่อแอนิเมชันครับอาจจะลองดูกันว่าวิธีการโหลดบิตเนี่ยเพื่อนๆอาจจะชื่นชอบกันมากน้อยแค่ไหนนะครับลองดูแล้วกันนะอย่างถ้าสมมติว่าผมพูดถึงเรื่องการโหลดบิตผมว่ามันอาจจะไม่ได้ยากเกินความพยายามของเพื่อนๆในการเรียนรู้กันอย่างแน่นอนครับพูดง่ายๆว่าเราจะต้องไปโหลดตัวโปรแกรมแล้วก็ไปหาสมัครเว็บไซต์ครับว่า โหลดบิตอะไรอย่างเงี้ยแหละมันอาจจะประมาณนี้ครับแล้วก็ที่เหลือก็เพื่อนๆทุกคนก็ลองไปศึกษาดูแล้วกันนะครับมันอาจจะไม่ยากสำหรับในยุคปัจจุบันเพราะว่าหลายๆใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะขั้นเทพถึงขั้นโหลดบิตในมือถือกันแล้วนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติมากๆสำหรับในยุคปี 2023 แห่งนี้นะครับลองดูแล้วกันลองศึกษาดูแล้วกันนะครับเราอาจจะมีความสุขกับการสะสมแอนิเมชันอาจจะมีความสุขในการดูแอนิเมชันเรื่องต่อไปในอนาคตแล้วก็อาจจะมีความสุขในการสะสมแอนิเมชันเรื่องเก่าๆที่เราเคยดูมาเมื่อยามวัยเด็กหรือไม่ก็ช่วงที่เราวัยเรียนและมีความประทับใจเนี่ยอาจจะตามเก็บไฟล์สะสมไฟล์เป็นคอลเลคชันงานอดิเรกส่วนตัวก็ว่าได้นะครับใครที่เข้ามาใหม่ครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆจากช่องทาง GOTUCK Story กันด้วยการที่จะดู LC เนี่ยมันอาจจะตอบโจทย์เราก็จริงครับแต่ว่าผมก็อยากจะให้มุมมองกับเพื่อนๆว่าอยากจะให้สนับสนุนในวงการ LC ลิขสิทธิ์บ้านเราจะดีกว่าแต่ว่าด้วยความที่แบบเราอาจจะบางอย่างอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์เราเสมอไปหรือเราอยากจะสะสมไฟล์หรืออยากจะเก็บไฟล์เนี่ยก็ลองดูกันนะว่ามันอาจจะเป็นไอเดียที่เพื่อนๆเนี่ยมีความชื่นชอบต่อการ์ตูนเรื่องนั้นถึงได้บอกครับว่าการ์ตูนที่เรามีความผูกพันในอดีตเนี่ยเราอาจจะมีความประทับใจที่อยากจะเก็บไฟล์เรื่องนี้ไว้ดูต่อไปในอนาคตก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าฮาร์ดดิสก์ external เราไม่เสียหายไปสักก่อนนะครับก็ลองมาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบคลิปนี้กันมากน้อยแค่ไหนสำหรับการโหลดบิตการ์ตูนแอนิเมชันอะไรอย่างนี้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาแค่นี้ก่อนสวัสดีครับ